สัปดาห์ที่แล้วนะมีคนตั้งข้อสังเกตเราเองก็ตั้งข้อสังเกต พี่สนธิลิ้มทองกุล เมื่อพูดถึงพี่สนธิเนี่ย เจอแกผมก็ยกมือไหว้แกนะ แกเป็นรุ่นพี่ในแวดวงสื่อมวลชน แกเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านการทำสื่อ
ใช่ค่ะ เป็นผู้อาวุโส
แกเป็นบุคคลระดับสร้างปรากฏการณ์ในแวดวงสื่อ มากมายก่ายกองทีเดียวนะครับดังนั้นสื่อด้วยกันรุ่นพี่รุ่นน้องลูกลูกศิษย์กับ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 ครูบาอาจารย์เจอหน้าก็ต้องยกมือไหว้ สัปดาห์ที่แล้วผมก็แปลกใจที่พี่สนธิ ออกมาฟาด แรงเหลือเกินไอ้ที่แรงหมายถึงฟาดทุกคนที่ออกมา คัดค้านกัญชาเสรี
ค่ะ สกัดกั้น อืม
พี่สนธิใช้คำที่ค่อนข้างจะต้องตีความกันเยอะพี่สนธิบอกว่ามันมีขบวนการ
อืม
มันมีกลุ่มทุน
กลุ่มทุน ขบวนการกลุ่มทุน อ่ะ
รวมมือรวมเท้ากัน เตะสกัด ปั่นข่าวเพื่อที่จะด้อยค่ากัญชาประมาณนั้นนะครับ
ใช่ เกรงว่ากัญชาจะกลับกลายเป็นยาเสพติดอีกครั้ง อืม
ไม่ทราบสิครับ
อืม
ก็ ก็ก็ก็ ฟาด ครูบาอาจารย์ในแวดวง หมอนะครับขณะเดียวกันฟาดมาถึงหมาแก่ด้วย
หมอ
เจาะจงที่หมาแก่เจาะจงที่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ผมไม่โกรธพี่นะผมกลับเข้าใจพี่เป็นอย่างมากทำไมพี่ต้องเล่นบทนี้ เอาละครับ ไปฟังกันสักนิดสิครับว่าพี่สนธิพูดถึงไอ้หมาแก่อย่างไรเชิญครับ
เชิญค่ะ
กลุ่มต่อต้านกลุ่มใหญ่ๆ คือไอ้พวกกลุ่มหมอแก่ๆ กลุ่มสสส เอ็น จี โอ หมอชนบท นักการเมืองที่เสียผลประโยชน์ ไอ้คนตัวอ้วนๆนะที่อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยสนิทสนมกับนายดนัย คุณดนัยคุณรับงานมาได้ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจ
อ้าว
ใครคะ ตัวอ้วนอ้วนพรรคเพื่อไทยสนิทกับคุณดนัย
ตัวอ้วนๆพรรคเพื่อไทยผมก็ไม่ทราบ
คุณดนัยเป็นสนิทกับใครพรรคเพื่อไทยที่ตัวอ้วนอ้วนอืม
จริงๆนะผมสนิทกับคนทั้งประเทศ มีพรรคการเมืองไหนที่ผมไม่มีคนสนิทด้วย
จริงเหรอ ถามเขาไหมเขาสนิทด้วยไหม <laughs> ไปบอกเขาสนิทกับเขาทั่วประเทศเนี่ยถามเขาหรือยังว่าเขาสนิทด้วยไหมเขาอยากสนิทด้วยไหมใช่ไหม
เขาอยาก จะสนิทกับเราไหม หมอแก่ๆสสส เอ็น จี โอ นักการเมืองที่เสียผลประโยชน์ในเรื่องของกัญชงกัญชา
ค่ะ
และฟาด เลยมาถึง ดนัย ไอ้หมาแก่ด้วย
อืม
เอาละครับพี่พี่สนธิด้วยความเคารพนะพี่ ผมไหว้พี่จริงๆนะไหว้จากหัวใจนะ ยี่สิบปีที่แล้วผมยกมือไหว้พี่สิบปีที่แล้วยกมือไหว้พี่วันนี้ผมยกมือไหว้พี่ด้วยความรู้สึกที่ผมแยกแยะเป็นเรื่องๆในแง่ของสื่อผมไหว้จากหัวใจนะพี่พี่เป็นครูผมในเรื่องการทำสื่อ นะครับ อ้าว ครั้งแรกผมฟังแค่นี้ผมก็นึกว่าไม่ชัด พาดหัวข่าวมันตรงปกไหมเนี่ย
อืมต้องดูไส้ใน
ต้องดูไส้ในอ่ะไปฟังไส้ใน
อ่าฟังกันชัดๆเชิญค่ะ
มีการมโนใช้ผู้สื่อข่าวใช้ดนัยมหาเอกสวัสดิ์ไอ้หมาแก่ดิสเครดิตด้อยค่าทางกัญชาทุกวันวันละเรื่องวันละเรื่องและแต่ละเรื่องที่ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรจะมโนเลยทั้งทั้งที่ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องการเมืองไปแล้วก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวผลักดันเรื่องกัญชาจนสำเร็จชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นชอบด้วยทำให้คะแนนเสียงพรรคภูมิใจไทยทางอีสานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคเพื่อไทยก็ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้คนตัวอ้วนๆนะที่อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยสนิทสนมกับนายดนัยก็เลยป้อนงานให้ดนัยคุณดนัยคุณรับงานมาได้ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจ
อ้าว คุณดนัยคุณรับงานมาได้ไงเนี่ย ทำไมดิฉันไม่รู้คะ
เดี๋ยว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 พี่สนธิใจเย็นๆพี่พี่สนธิใจเย็นหายใจลึกๆฟังน้องหมาแก่หรือฟังไอ้หมาแก่ก็ได้ก็แล้วแต่พี่ ไม่ว่ากันนะครับ
อ่า
พี่ ผมไม่โกรธพี่นะ ผมออกจะเข้าใจพี่มากๆเสียด้วยนั่นก็คือประเด็นหนึ่ง
อืม
อีกประเด็นหนึ่งอยากจะกราบเรียนพี่นะพี่ ไอ้ที่บอกว่าเข้าใจพี่ก็เพราะว่า ก็เหมือนกับนายพราน เมื่อเมื่อขึ้นคันศร โก่งคันธนู
เออ
นาทีที่ ตัดสินใจปล่อยลูกธนูออกจากคันศร มันต้องเข้าเป้ามันเป็นสัญชาตญาณของนายพราน
ค่ะ
แต่อะไร ที่มันเป็นแรง ขับเคลื่อนแรงบันดาลใจแรงผลักดันที่ทำให้พี่หยิบ คันศรขึ้นมาแล้วก็ขึ้นคันธนูแล้วก็ปล่อยลูกธนูแล้วก็พุ่งเป้ามาที่ผมผมก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไรพี่
อืม อืม
จริงๆนะถ้าพี่ จะด่าผมเรื่องผมโง่ ผมรู้ไม่เท่าพี่ผมไม่โกรธเลยนะพี่ แต่ถ้าพี่บอกว่าผมไปรับงานใครมานี่ผมออกจะเสียใจ
อืม
เสียใจ
ต้องคุยเรื่องนี้ต้องคุยนิดนึง
เสียใจเสียใจ
เพราะสงสัยกันเองเหมือนกัน
เสียใจเสียใจ
แล้วเริ่มสงสัยว่าคุณดนัยไปรับงานหรือเปล่า
เสียใจ นั่นแน่
เห็นไหม เราเริ่มสงสัยระแวงกันเองแล้ว
นั่นแน่โอเค
อืม
อย่างนี้ครับพี่อธิบายกับพี่นิดหนึ่งที่มาของการนำเสนอข่าวกัญชา
อ่ะ ค่ะ
มันมาอย่างนี้ครับ พี่สังเกตไหมครับทุกวันนะเราจะประกาศจุดยืนที่ชัดเจนหนึ่งกัญชาทางการแพทย์เราเห็นด้วย สองกัญชาเพื่อเศรษฐกิจเราก็โอเค
ค่ะ
แต่คิดให้รอบคอบก็แล้วกัน
อืม
เศรษฐกิจของใครนั่นก็ว่ากันไปแต่เราไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรี
อืม
ไร้ขอบเขต ไม่มีมาตรการอะไรมากำกับดูแลเลย
ค่ะ
เราติติงตรงนี้
ใช่ค่ะ วันที่ปลดล็อกอ่ะ
จะส่งเสริมการปลูกกัญชา เพื่อป้อนโรงงานยาโอเค จะส่งเสริมการ พัฒนาและวิจัยยาจากกัญชาโอเค
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งดีทำให้ยาบ้านเราถูก
การจะผลิตยาจากกัญชา แล้วก็ขายในท้องตลาดโอเค แต่ ขายผ่านหมอขายผ่านร้านขายยาที่มีเภสัชกรขายผ่านโรงพยาบาลมันจะได้ไหมครับ
รับได้ อันนี้เรารับได้เลย เพราะว่าอย่างน้อยมีคนแนะนำการใช้
หมอแอสไซน์ให้ไปซื้อที่นั่นที่นี่โอเคมีใบสั่งยามีใบสั่งแพทย์โอเค
ค่ะ มันมีระบบควบคุมไง
ใช่ไหมครับ
มันเหมือนมันมีระบบกลั่นกรองควบควบคุมด้วย
ปลูกป้อนโรงงานยาภายใต้การควบคุมโอเค
ค่ะ อันนี้รับได้เลย
โรงงานยา พัฒนาวิจัยและผลิตยาจากกัญชาภายใต้การควบคุมโอเค ยาจากโรงงาน วางขายในท้องตลาดผ่านกระบวนการผ่านกลไกที่มีการกำกับดูแลอย่างเพียงพอเหมือนยาอันตรายหลายๆตัว ยาอันตรายหลายๆตัว จะซื้อจะขายเสรีไม่ได้ต้องมีใบสั่งแพทย์
ใช่ค่ะ
ต้องไปซื้อหาจากโรงจากจากโรงพยาบาลหรือซื้อหาจากร้านขายยาประเภทกอไก่หรืออะไรประมาณนั้นที่มีเภสัชกรประจำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่เขาก็จะมีควบคุมบางตัวนะที่ซื้อทั่วไปไม่ได้
จะมีการควบคุมปริมาณการที่จะขายให้ใครก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
และจะมีการควบคุมไม่ให้ขายให้ใครด้วยอะไรประมาณนั้น
ใช่เพราะยาบางตัวเนี่ยพูดตรงๆ
ถ้าทำอย่างนั้นมันก็จบ
เอาไปทำสารเสพติดได้เขาเลยจึงมีการควบคุม
แต่ แต่มันไม่ใช่อย่างที่เห็นทุกวันนี้พี่ พี่ต้องเข้าใจนะ น้องและคนในสังคมก็ได้เห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่ะ เอากันตรงนี้เลย
มาดู มันมีที่มาที่ไป
เมื่อเร็วๆนี้
ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้
ค่ะ
วารสารทางการแพทย์ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Journal of Medical Case Report
ค่ะ
วารสารทางการแพทย์ ฉบับนี้นั้นเขาจะรวบรวมเคส
ของคนไข้ที่เกิดขึ้นจริง
ที่เกิดขึ้นจริงๆ จากโรงพยาบาลต่างๆจากคลินิกที่ที่ได้รับการรับรอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีนี้มันมีอยู่เคสหนึ่งที่ถูกตีพิมพ์ใน Journal of Medical Case Report มันเป็นเรื่องของชายไทย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของชายไทย มันเป็นเรื่องของชายไทยวัยยี่สิบสาม
ค่ะ
เสพเสพกัญชาแล้วก็เกิดอาการหลอน
ค่ะ
แล้วมานั่งหั่นจูตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับด้วยความเคารพ
อืม
case report ที่ปรากฏอยู่ใน
วารสารทางการแพทย์
วารสารทางการแพทย์ฉบับนี้มันเป็นเรื่องที่สะท้านสะเทือนอยู่พอสมควรมันเป็นเรื่องที่สังคม สังคมไทยควรใส่ใจไหมล่ะครับพี่ ทีนี้เพจของคนในแวดในคงคนในแวดวงหมอนั่นแหละ
ค่ะ
ชื่อว่าใกล้ชิดใกล้มิตรชิดหมอ
มิตรหมอ ใกล้มิตรชิดหมออืม
ก็ แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็เอาไฮไลท์ของมันมาโพสต์ในเพจ ของหมอด้วยกันก็คือใกล้มิตรชิดหมอ
ค่ะ
ด้วยข้อความสั้นๆว่า
ระบุรายละเอียดนะคะ บอกว่าชายไทย ยี่สิบสาม ปีใช้กัญชามา สอง ปี หยุดใช้มา สาม เดือนแล้วกลับมาใช้ใหม่ด้วยการสูบ สอง ชั่วโมงถัดมาปรากฏว่าอวัยวะเพศแข็งตัว รู้สึกปวดและรู้สึกว่าอวัยวะเพศบิดเบี้ยว จึงตัดสินใจหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ แต่ไม่หายจึงตัดซ้ำจนอวัยวะเพศขาดหลุดเหลือแต่ตอ และเมื่อมาถึงโรงพยาบาลก็พบความเสียหายเกินกว่าจะเยียวยาต่อกลับได้ ได้นับการวินิจฉัยว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอาการของจิตเภทจากการเสพกัญชา เพราะพบอาการนี้หลังจากสูบกัญชา แต่ไม่พบประวัติการใช้สารเสพติดอื่น และเพื่อยืนยันการวินิจฉัยก็มีการตรวจพบนะคะ ตรวจปัสสาวะพบสารนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทจากกัญชา เขายืนยันแบบนี้
โอเค โอเค
อืม
ในเวลาต่อมาในเวลาต่อมา คุณหมออัมพรอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็ได้ออกมา
ค่ะ
confirm เคสที่ปรากฏอยู่ใน Journal of Medical Report นะครับ
confirm ว่ามีเคสนี้จริง
มีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆคุณหมออัมพรขยายความ
ยืนยันค่ะอืม
ด้วยซ้ำนะครับและและตอกย้ำอีกครั้งนะฮะว่า ชายไทยอายุยี่สิบสามเกิดอาการหลอนจากการใช้กัญชา
อืม
แล้วเอากรรไกรตัดอวัยวะเพศตัวเอง
ใช่ค่ะ
ชายผู้นี้ไม่มีประวัติจิตเวชมาก่อน
อืม
อาการหลอนที่เกิดขึ้นเกิดจากการใช้สารเสพติดชนิดเดียวก็คือกัญชา
เพราะไม่ไม่เจอสารเสพติดอื่น
ไม่ได้ใช้ร่วมกับสารเสพติดชนิดอื่นหรือของมึนเมาอื่นๆเลย
ค่ะ
ประมาณนี้
อืม
พี่ พี่ครับผมเอาเคสนี้ มาสะท้อนเพื่อสะกิดกลไกรัฐให้รีบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมรับงานใครอ่ะพี่พี่เข้าใจน้องสักนิดสิครับพี่
อืม
หรืออย่างคลิปดังต่อไปนี้ไปชมคลิป
เชิญค่ะ
ค่ะเพื่อการศึกษานะคะ จากแม็กเพื่อนยิ้มนะคะ สีลมซอยสี่ค่ะ นะคะ ก็โชว์นะคะ การดูดบ้องนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอาละพอละพอละพอละ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆริมถนนสีลม
ค่ะ หลังปลดล็อก
ใจกลางกรุงเทพมหานครย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพ
อืม
<laughs> มีการสาธิต การปุ้นๆมีการสาธิตการใช้บ้องกัญชาอย่างโจ๋งครึ่มวัตถุประสงค์ของคนสาธิต
การใช้บ้อง
ต้องการจะนำไปสู่การขายนั่นแหละ
ใช่ เป้าหมายเขาไง เอามาทำรายได้ไง อืม
กัญชาทางการแพทย์มันไม่ควร มันไม่ควร มันไม่ควรมาถึงจุดนี้ได้ไง
ค่ะ
กัญชาทางการแพทย์มันเคลื่อนมาสุดมาสู่จุดกัญชาเสรีอย่างที่เห็นที่ริมสีลมได้อย่างไร
อืม
ทีนี้ ทีนี้ไม่แค่นั้นครับ ก็แฟร์ๆเราก็พยายามพยายามไปค้นหาเอกสารทางการแพทย์เราก็ไปเจอ report อีกหนึ่งฉบับ
ค่ะ
เป็น report ของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ เขามีการเก็บเคสนะคะ จากเนี่ยแหละการใช้กัญชา
ก็พูดกันง่ายๆเป็น society ของบรรดาหมอเด็ก
ค่ะ
เขารวมตัวกันเป็นราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เขาก็ตั้งทีมไปเก็บข้อมูลนะเก็บข้อมูลระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายนเท่านั้นนะ
ค่ะ
ก็ไปเจอไปเจอผู้ป่วยเด็กที่ถูกกระทบจากกัญชาอย่างน้อยๆ
อืม หกเคส
หกราย
หก กรณีอืม
หกเคสจากแค่แค่สามโรงพยาบาล
ค่ะ
ที่ sampling ขึ้นมานะ
ใช่ค่ะ
ไปดูเคสที่หนึ่งก่อน ฟังแล้วตกใจนะ
เคสแรก เคสแรกนะคะ เป็นเพศชายอายุ สิบสี่ ปีนะคะ อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ รายนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวชไม่ได้กินยามาประมาณ สอง สัปดาห์ ได้รับกัญชาโดยไม่รู้ตัว จากการสูบบุหรี่ที่มีกัญชาผสม จากเพื่อนเพื่อคลายเครียด เพื่อนดึงยาสูบข้างในบุหรี่ออกครึ่งหนึ่งแล้วใส่กัญชาเข้าไปแทน เมื่อสูบเข้าไปก็มีอาการสับสนกระวนกระวาย พฤติกรรมเปลี่ยนแปลง ตรวจกัญชาในปัสสาวะได้ผลบวก ก็มีการรักษาเบื้องต้นแล้วให้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับรายนี้ค่ะ
โอเค โอเค โอเคแสดงว่ากัญชามันไปกระตุ้นอาการทางจิตเวชให้กำเริบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผลค่ะ
ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ได้รายงานเคสที่สองว่า
เป็นเพศชายเช่นเดียวกันอายุ สิบเจ็ด ปี หก เดือน อยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ กรณีนี้นะคะ ได้รับกัญชาจากเพื่อนโดยการใช้ส่วนดอกสูบเพื่อนันทนาการ มีอาการสับสนกระวนกระวาย หูแว่ว ภาพหลอน ทำลายข้าวของ ก้าวร้าว ทำร้ายตัวเอง ก็มีการรักษาเบื้องต้นแล้วให้กลับบ้านได้ไปแล้วค่ะ
โอเค อยากให้ขีดเส้นใต้ตรง การใช้ส่วนดอกสูบเพื่อนันทนาการส่วนดอกนะย้ำนะส่วนดอก
ค่ะ อืม
ส่วนดอกคือส่วนที่อันตรายที่สุดของกัญชาเพราะสาร
ใช่ค่ะ
ที เอช ซี เนี่ย
มากที่สุดก็คือตรงนี้
มันจะอยู่ตรงไอ้ส่วนดอกนี่แหละ
มากที่สุด
ไปกันที่เคสที่สาม
เป็นเพศชายนะ อายุ สิบเจ็ด ปี สิบ เดือน รายนี้อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รายนี้ได้รับกัญชาจากเพื่อนนะคะ โดยการใช้ส่วนใบสูบเพื่อนันทนาการ ครูก็สังเกตว่าอาการผอมลงหน้าตาก็ไม่สดใส พบบ้องกัญชาในกระเป๋าด้วย และผู้ป่วยรับว่าสูบมาแล้ว หนึ่ง ปี มีอาการง่วงนอน ซึมคิดมาก
โอเค
เบลอ มึนงง
โอเคโอเค เคสนี้เขาสูบมาก่อนประกาศกัญชาเสรีแฟร์ๆนะ เขาสูบมาก่อนประกาศกัญชาเสรีแต่เคสนี้มันจะชี้ถึงพิษภัยของกัญชาถ้าควบคุมการใช้ไม่ดีพอ
ค่ะ
ไปดูเคสที่สี่สิครับ
เป็นชายเช่นเดียวกันอายุ สิบหก ปีกับ สี่ เดือนนะคะ คนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ ได้รับกัญชาโดยการสูบจากเพื่อน ทำให้มีอาการสับสนกระวนกระวาย และที่สำคัญใช้มีดปาดคอตนเอง แต่แม่ห้ามไว้ได้ทัน แรกรับเอาไว้นะคะ เข้าไปรักษาเบื้องต้นให้กลับบ้านได้ ต้องหยุดพักการเรียน
โอเค โอเค
ในระหว่างการที่ให้ยารักษาทางจิตเวช แล้วก็มีการนัดติดตามอาการผลด้วยนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ
ครับผม ไปกันที่รายที่ห้าจากรายงานกุมารแพทย์ครับ
เป็นข้อมูลนะคะใน หกเคสนี้ถืออายุเด็กที่สุดค่ะ
ตกใจนะเนี่ยเคสนี้ตกใจนะ
อายุน้อยที่สุดนะคะ และเป็นเพศหญิงด้วยนะคะ อายุ สาม ปี สาม เดือนนะคะ อยู่กรุงเทพ ได้รับกัญชาโดยไม่รู้ตัว ย้ำนะ โดยไม่รู้ตัวจากการรับประทานคุกกี้ ซึ่งเป็นคุกกี้ที่ผสมกัญชาไม่ทราบยี่ห้อ ไม่ได้นำบรรจุภัณฑ์มาเลยไม่รู้รายละเอียดไส้ใน ญาติซื้อมาวางไว้ในบ้าน ปรากฏว่าพอทานเข้าไปมีอาการง่วงนอนซึม ก็ให้การรักษาเบื้องต้นแล้วนะคะ น้อง สาม ปี สาม เดือนเท่านั้นค่ะ
เคสที่หกครับ
อายุ สิบห้า ปี เก้า เดือน เป็นเพศชายอยู่กรุงเทพค่ะ รายนี้นะคะ มีปัญหาทางด้านจิตเวช มีอาการหวาดระแวงนำมาก่อนแล้ว ก็มีการทดลองกินกัญชาโดยการซื้อช็อกโกแลตผสมกับกัญชามาลองกิน ปรากฏว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนหลังจากกิน มีเสียง มีภาพหลอนและวิตกกังวลซึมเศร้าคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ด้วยความเคารพพี่ครับ ข้อมูลเหล่านี้จะเรียกว่ามโนมันก็ไม่เต็มปากนะพี่นะผมหยิบฉวยมาจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ กุมารแพทย์เขาก็อยากจะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้เพื่อเตือนสติเพื่อสะกิดกลไกรัฐ จะทำอะไรก็รีบทำซะ
ค่ะ
ไม่มีใครเข้าขัดขวางเรื่องกัญชาทางการแพทย์นะพี่นะผมก็หนุนนะแต่คราวนี้แต่คราวนี้ ไปดู กันอีกหนึ่งคลิปครับมันประเจิดประเจ้อ
จงครึ่ม อืม
คิดมาก่อนไหมประกาศเสรีโดยที่ไม่มีอะไรกำกับจะเกิดภาพอย่างนี้ไปชมคลิปครับ
แล้วจะเกิดอย่างนี้ ที่ข้าวสารค่ะ
ชอบรัฐบาลชุดนี้อยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้แหละ
<laughs> จริงจริง อันนี้เรื่องจริงครับ ผมชอบตรงนี้แหละ เปิดให้ผมเฉย
ดี
ออกแบบงงๆเลยนะพี่แบบเสรีงงๆเลยอ่ะ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
ผมอยากให้มนต์ใหญ่ๆเลยนะครับ
อ่าโอเคเรียบร้อย
ถ้าอย่างที่สถานการณ์ที่บ้านดีกว่า
ครับ เดี๋ยวไปพีเดี๋ยวไปพี
เอาละครับเดี๋ยวไปพีเดี๋ยวไปพี อเนจอนาถ เขาพันลำก็คือเขามวนเขาพันลำกัญชาแล้วก็ขายกันริมถนนแถวๆข้าวสาร
มวลสดๆไง สับกันสดๆเลย
ทั้งคนซื้อทั้งคนขาย ก็ปิติกับกัญชาเสรีในรูปแบบไทยๆเป็นเป็นอย่างยิ่ง
อืม
พี่ เรามาถึงจุดนี้แล้วนะพี่นะ สะกิดสะเกากันบ้าง ไม่ได้เหรอครับพี่แหมพี่ พี่เข้าใจน้องนะ
อืม
จะเรียกน้องหมาแก่ไอ้หมาแก่เรียกพี่ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
เอาละครับคราวนี้ยังอยู่ที่ข้าวสารไปชมอีกหนึ่งคลิปครับ
ค่ะ ที่ข้าวสารเช่นกันนะคะ
เชิญนะ ผมว่ามันผิดคลิปแต่ไม่เป็นไรมันผิดคลิปแต่ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องซ่อมละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เอากันอย่างนี้ดีกว่าเรื่องของเรื่องวันก่อนคุณสุภชัยใจสมุทรภูมิใจไทยนี่แหละ
ลงพื้นที่
ลงพื้นที่ไปไปข้าวสาร
ไปดูกิจการที่เขาขายกัญชา
ปรากฏว่ามันมีอยู่ช็อตหนึ่ง
อืม
แกก็แวะไปเยี่ยมชมกิจการ ขายกัญชาซึ่งได้รับการยกระดับ
อืม
ไม่ได้พันลำขายนะ
อืม
เขาขายผ่านช่องทางฟู้ดทรัคก็เอาฟู้ดทรัคสวยงามไปจอด
ค่ะ แล้วมีผลิตภัณฑ์กัญชานั่นแหละ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์กัญชาใส่ขวดพลาสติกใสใส่ขวดโหลใสตั้งขาย
ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกัญชานั่นเองนะคะ
ที่จริงคลิปที่ตั้งใจจะให้ชมนะจะเป็นคลิปจะเป็นคลิปจะเป็นคลิป คนขายสาวสวยคนขายน่าจะเป็นคนขายหรือเจ้าของฟู้ดทรัคกัญชานั่นแหละ ก็ อธิบายกับคุณสุภชัยใจสมุทรท่านคะนี่ก็คือตัวอย่างกัญชาที่เรานำมาแสดงแล้วก็นำมาขายให้กับผู้สนใจ มันก็เป็นส่วนดอกมันก็เป็นส่วนดอกกัญชานะ
อืม
เป็นพันธุ์นอกด้วยนะแต่เป็นพันธุ์นอกที่ปลูกในประเทศไทยเนี่ยนะปลูกแถวเชียงใหม่นี่แหละ เฮ้ยแต่มันโตเร็วจ้ะ ขี้เกียจแซวโตแล้วจัง
เดี๋ยวเขาหาวิพากษ์วิจารณ์อีก
เปิดเสรีแป๊บเดียวมีดอกกัญชามาขายละ
ปลดล็อกปุ๊บห้าสิบเซนขึ้นมาเลย อืม
อบแห้งใส่ขวดโหลใส่ขวดพลาสติกใสโชว์ให้เห็น ทีนี้ทีนี้ คลิป ดังต่อไปนี้น่าสนใจเป็นคลิปที่คุณสุภชัยได้ถาม คนขายฟู้ดทรัคกัญชา
เออผลิตภัณฑ์อะไรขายดี
ถามอย่างไรและตอบกันอย่างไร
เชิญค่ะ
เช่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาซื้ออะไร ซื้อช่อดอก
ของหนูขายแต่ช่อดอกค่ะ
ช่อดอกอ๋อโอเค
ใช่
ไม่มีมวลมวลให้ด้วย
ไม่มีของหนูขายแต่ช่อดอกแล้วก็มีเป็นแบบว่ากระดาษแล้วก็ลูกค้าก็ไปทำเองหนูไม่ได้ทำให้
โอเค
ค่ะ
มีกระดาษเนาะกระดาษ
อ๋อ อันนี้ไม่ไม่มวนให้
อะไรขายดีจ๊ะ เอ่อคนขายฟู้ดทรัคกัญชาก็ตอบว่าช่อดอก
ใช่
ตรงนี้ยิ่งน่าตกใจ วันก่อนอาจารย์วิษณุรองนายกบอกว่าเฮ้ยถ้าเจอใครขายช่อดอกจับเลย
ผิดกฎหมาย ถือว่าผิด
เอ้า ตกลงตกลงช่อดอกอันตรายไหม
ขายได้ไม่ได้เนี่ยงง เออ
ตกลงช่อดอกขายได้หรือเปล่า
อืม
รองนายกวิษณุบอกว่าขายไม่ได้เจอใครขายช่อดอกจับ คุณสุภชัยใจสมุทร ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่เขาขายช่อดอก เอ้า มันยังไงเนี่ย
อืม ตกลงขายได้ไม่ได้อะ
มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนอะไรคราวนี้กลับไปที่คุณหมออีกหนึ่งท่านนะนะฮะแต่คราวนี้จะเป็นกุมารแพทย์
ค่ะ ใช่กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทารกแรกเกิด
แพทย์หญิง
แพทย์หญิงสุธีราเอื้อไพโรจน์กิจค่ะ
โพสต์เรื่องเล่าจากจิตแพทย์เด็กท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่คือเรื่องเล่านะคะ ที่คุณหมอเขียนเล่านะคะ ใน Facebook บอกว่าวันก่อนได้คุยกับคุณครูท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านไม่เคยพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ในชีวิตความเป็นครูของท่านก็คือ ตอนเช้าเห็นเด็กใส่กัญชา ในกระติกน้ำพกพามาโรงเรียน ตอนกลางวันเด็กมัธยมปิดล็อกห้องเรียนเพื่อสูบกัญชา มีควันฟุ้งออกมา ครูจะเข้าไปห้ามปรามก็จะชกครู ท่านคาดว่าเด็กคงเมากัญชาถึงกล้าจะทำแบบนั้น โรงเรียนเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยทันที แต่ก็รู้ว่าคงจะยากที่จะควบคุม เพราะ เพราะ เพราะผู้ปกครองสนับสนุน เนื่องจากเป็นผู้ขาย
เอา
คุณครูถามว่าควรจัดการปัญหาอย่างไรดี หนูก็ได้แต่ตอบว่าให้ส่งเด็กไปรักษาตามกระบวนการ แต่ในใจมันพูดไม่ออกเลยค่ะ ก็ช็อกเล็กๆเหมือนกันนะ
จะส่งเด็กไปรักษาเนี่ยพ่อแม่เขายอมหรือเปล่า
อืม แต่ที่ช็อกกว่านั้นก็คือ พ่อแม่สนับสนุนเพราะว่าเป็นผู้ขาย
เป็นคนขาย
อันนี้น่าตกใจนะ
ขายกัญชา
อันนี้น่าตกใจนะ
ก็มีคอมเมนต์ต่อท้ายนะ
ค่ะ
จาก คุณผู้หญิงท่านหนึ่งขอปิดชื่อก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ เขาก็มาเม้นต่อแบบนี้นะคะ แม่กำลังเจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ ลูกเป็นผู้หญิง มีเพื่อนเป็นทอมที่สูบบุหรี่ แล้วก็ขยับมาเป็นกัญชา เอาไปสูบที่โรงเรียน ครูคิดว่าลูกสาวแม่สูบด้วย ฝ่ายปกครองเชิญแม่ไปพบตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เปิดเทอมเลย กุ้มค่ะ วัวหายไม่ล้อมคอก ผู้นำยุคนี้ ก็ต้องบอกเรื่องนี้มีสองมุมนะคุณดนัยในส่วนของการอยากจะทำมาหากินเราก็เข้าใจได้แต่ในส่วนของหลายๆคนที่เราเห็นเยอะขึ้นหลังจากปลดล็อกกัญชาเนี่ยก็คือว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากลูกหลานตัวเองที่ไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดกัญชา
ครับ โอเค
อืม
ขมวดประเด็นอีกสักนิดสิครับกัญชาทางการแพทย์โอเค
ค่ะ
ก็ทำให้เหมือนยาอันตราย ตัวอื่นๆซะเหมือนแวเล่ม
มีมาตรการควบคุมนิดนึง
เหมือนแวเล่ม รู้จักแวเล่มใช่ไหมฮะ
ค่ะมีกฎควบคุมนิดนึง
เหมือนแวเล่ม ผลิตได้นำเข้าได้ขายได้จำหน่ายได้
ใช่ค่ะให้จำหน่ายทั่วไปได้
ซื้อได้แต่ต้องมีใบสั่งแพทย์
ค่ะหรือมีกฎกติกานิดนึง
แต่ ต้องไปซื้อจากร้านขายยาที่มีเภสัชกร
ค่ะที่แนะนำอืม
ดังนี้เป็นต้น ถูกไหมถูกไหม
ได้ค่ะนี่เราส่งเสริมเราเห็นด้วยนะคะ
ถูกไหม กัญชาเพื่อเศรษฐกิจก็โอเค ชาวบ้านปลูกกัญชาส่งขายให้กับโรงงานผลิตยามันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางหนึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางทำมากินอีกช่องหนึ่งให้กับชาวบ้านอันนี้เข้าใจ
ก็ดีนะก็เป็นการสร้างรายได้
แต่ไม่ใช่เพิ่มช่องทางในการเอากัญชามาขายเพื่อสันทนาการ
อืม
ถ้าเราบอกว่าเราไม่ให้สันทนาการมันต้องมีมาตรการอะไรรองรับเรื่องประกาศเสรีก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำเสนออย่างนี้ ถ้าจะบอกว่ามโน ผมว่าหมอทั้งประเทศเนี่ย มโนหมด
ใช่แต่มันมีเคสจริง
เพราะผมยึดข้อมูลของหมอทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะมันมีเคสจริง
ล่าสุดนะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยสุทธิพงษ์จุลเจริญ
ค่ะ
ได้ทำหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ย่อเรื่องก็แล้วกันย่อเรื่องก็แล้วกันประกาศว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วนราชการในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยส่วนกลางส่วนภูมิภาคทั้งประเทศ
ค่ะ
ต้องปลอดกัญชา
ใช่ค่ะห้ามจำหน่ายห้ามเอาเข้ามากินด้วยไม่ใช่ว่าไม่ขายในพื้นที่ตัวเองแต่เอาจากข้างนอกเข้ามากินในสถานที่ราชการก็ไม่ได้
ห้ามปลูกห้ามจำหน่ายห้ามเสพทุกรูปแบบใน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เขตส่วนราชการ
ทั่วประเทศ
สังกัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
รับทราบกันตามนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะพี่นะพี่พี่ ถ้าพี่ดูรายการอยู่ผมไหว้พี่ สามสิบปีที่แล้วผมไหว้พี่วันนี้ผมก็ยังไหว้พี่และจะไหว้ตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะเป็นครูก็คือครูตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
ถ้า วิจารณ์ว่าผมโง่กว่าพี่โอ้ผมวิ่งไปกราบพี่ซ้ำอีกครั้งเลย
ค่ะ
แต่พี่บอกว่าผมรับงานโอ้มันเยอะไปนะพี่
อ่ะตอบเลยมีคนถามมาสรุปคุณดนัยสรุปสั้นๆว่ารับงานหรือเปล่า
โอ้ คิดเอาเองสิ
ฟังขนาดนี้แล้วยังรับอีกเหรอคะ
ฟังขนาดนี้คิดเอาเอง เอา
สรุปสรุปได้ใช่ไหมคะว่ารับไม่รับ
เอา เอา
นี่แหละค่ะนี่คือ
เอา นี่คือจุดยืนนี่คือสิ่งที่เรา แสดงนี่คือสิ่งที่เรา นำเสนอทุกวันแล้วบอกว่านี่คือมโนนี่คือกระบวนการจ้องทำลาย
อืม
ก็ก็น้องก็ทำอย่างดีที่สุดแล้วล่ะภาษาประชาชนคนหนึ่งพึงจะกระทำนะ